สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤตภัค วังราช รหัสนักศึกษา 634104051 หมู่เรียน 63/30 ครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเพลง It is never too late to mend นะครับ หรือว่าไม่มีอะไรสายเกินแก้ครับ ครับ แรงบันดาลใจจากการแต่งเพลงนี้ก็คือเหมือนการที่เราทำผิดพลาดไปแล้ว แต่ว่าเราก็ยังมีวันพรุ่งนี้เสมอนะครับ ก็เหมือนการไม่ต้องท้อครับ มาดู เนื้อเพลงมันครับ ผมก็จะใส่ปิกอัพ ท่อนขึ้นนะครับ เป็น3พยางค์เพื่อจะเข้าคอร์ด1นะครับ ส่วนมาก ผมจะ ใส่ non chord แบบ รวมๆกันไปนะครับ ไม่เน้น ที่ตัวใดตัวหนึ่ง แต่ส่วนมากจะ ใส่ NT หรือว่า ANT ใส่เยอะครับ ใส่เป็นตัวยก ครับ คอร์ดแรกผมใส่เป็น sus นะครับ อยากได้เป็น ไม่เน้น เมโลดี้ให้ดู ไม่เน้นเมโลดี้เยอะนะครับ ให้ดูเป็น แนวเศร้าๆ เป็นเพลงป๊อปทั่วไปครับ ครับ ต่อมาผมก็ใส่เป็น PT ครับ แล้วก็ NT แล้วก็ NT ครับ ใส่เป็น cadence แรกเป็น Peggle นะครับ ต่อมาครับก็เป็น PT นะครับ แล้วท่อนนี้ก็ ใส่เพิ่มเป็นเมโลดี้ให้ดู มีอะไรขึ้นมานะครับ ก่อนท่อนเป็นท่อน P hook นะครับ ก่อนจะเข้า hook ครับ ต่อมาก็ใส่เป็น APT กับ Let นะครับ ตรงนี้ก็ใส่เมโลดี้เข้ามาเหมือนกันครับ ให้คล้าย เมโลดี้ท่อนแรกแต่ว่า เปลี่ยนโน้ตครับ จะส่งเข้าท่อนฮุกนะครับ ใช้ cadence เป็น SC นะครับ แล้วก็มี ท่อนเมโลดี้ ส่งเข้าฮุกนะครับ ครับ พอท่อนฮุกผมก็จะใช้เป็น CT นะครับ ให้ เมโลดี้ดูมีเพิ่มเยอะ ขึ้นมีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ใส่เป็น CT NT ครับ แล้วก็ Approx นะครับ แล้วก็เหมือนกันเป็นวนลูปนะครับ ก็เป็น CT ANT แล้วก็ ET ครับ ฮุกแรกก็จะจบด้วย IAC นะครับ แล้วก็มีเมโลดี้ส่งท่อน แยกนะครับ เราก็คล้ายๆเดิมครับ ก็ใส่เป็น ANT แล้วก็มีเมโลดี้ เพื่อเป็นท่อนแยกอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็น APT ส่วนมากผมจะไม่ใส่ มีเมโลดี้เยอะมากนะครับ เพราะว่าอยากให้มันดู เป็นคอร์ดกดคอร์ดซะส่วนมากนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนแปลงเมโลดี้เล่น เมโลดี้ที่ ย่อยลงไปอีกนะครับ พอท่อนแยก ส่งเป็น DC นะครับ ส่ง DC แล้วมีเมโลดี้เพื่อเข้า ฮุก ก่อนสุดท้ายนะครับ เราก็จะเพิ่ม โน้ต ใส่ลายเบสเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้ดูเป็น ท่อนฮุกก่อนสุดท้ายนะครับ เราก็ใช้เป็น CT เหมือนเดิม NT ก็ App Box นะครับ เป็น แพลตฟอร์มคล้ายๆเดิมนะครับ ต่อมาก็เป็น CT ANTET ครับ เราก็ส่งด้วย IAC ครับ พอท่อนนี้เป็น บาร์สุดท้ายก่อนจะส่งเข้าฮุกสุดท้ายนะครับ ผมก็ใช้เป็น ตัวดำเพื่อ ย่ำเพื่อให้รู้สึกเป็นจังหวะ ส่งเร้าใจหน่อยนะครับ ให้แบบ เหมือนมี อะไรในเพลงนะครับ พอ ฮุกสุดท้ายใส่ลายเบสเป็น เมโลดี้ให้ ดูสุดท้าย ให้มีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ พวก non chord แพลตฟอร์มคล้ายๆเดิมครับ ก็เป็น CT NT App Box ก็วนเป็น CT ANT ET ครับ เราก็จบด้วย PAC นะครับ เราไปลองฟังกันอีกรอบนะครับ